พวกมึงนอนไปละ
ได้บ๊ายบายคุณไนท์
เอ็ม เอ็ม
เฮ้ยเดี๋ยวดูล้างน้ำเปล่าให้ไง
เอ็ม เอ็ม อ๋อเรียกเฉย
ฮะ
เรียกเฉย
เรียกทำไม
อะไรครับคุณแม็ก
โอเคนะ ไม่มีอะไร คุณจะชอบระแวงไปเรื่อยเรื่องอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณเลยก็ได้
สงสัยว่ามีคนเจ็บตัว ใครสักคนหนึ่งต้องเจ็บตัวเลย
ไปดีกว่าพี่ภูมิอย่าลืมเด้อ เอาเอ็มหนึ่งคนครับ
คุณจะโดนขังเดี่ยวแล้วแหละพรุ่งนี้เขาห้ามกระซิบ
ภูมิอย่าลืมนะ
อืม
ไอ้ผมบอก มานี่มานี่นะ
อยู่ใกล้เดี๋ยวมันได้ยิน
ลองมาจริงๆที่นี่มามาก
แกฮาเนี่ยแล้วคนอื่นเขาฮาแกไหมแม็กมึงเล่นอย่างเงี้ย
อะไรวะ
แม็กนี่มันร้ายจริง
คุณมันไม่ต้องรู้ไงเรื่องเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้มันไม่เกี่ยวกับคุณ
ผมอยากรู้ครับ
แล้วพี่ภูมิบอก
จะบอกไม่บอกจะบอกไม่บอก
ฮะ
ไม่บอกเจ็บตัวนะ
เอาอีกแล้ว
อะไรนะ
สร้างเรื่องให้อีกแล้ว
ไม่บอกเจ็บตัวนะ
มันเป็นคนเล่าก็ให้มันบอกเองดิ
จะบอกไม่บอก
ให้ถามน้ำถามน้ำน้ำก็รู้เหมือนกัน
บอกไม่บอก
ถามน้ำดิ
จะบอกไม่บอก
มันไม่เกี่ยวกับคิวมันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
ผมอยากรู้ไง ทำไมอ่ะผมแค่อยากรู้อะแค่นี้มีอะไรปะ
เป็นอะไรอาละวาดทำไม
บอกไม่บอก ผมให้โอกาสครับผมไปเดินทิ้งถังขยะ
คิวเราต้องขึ้นนอนพร้อมกันมั้งคิว
ผมพูดได้แค่นี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถามน้ำถามน้ำถามน้ำ ถามน้ำ
เร็ว จะบอกไม่บอกเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เดี๋ยววางให้
แปรงฟันนอนเถอะคิวปะ
มีเรื่องอะไร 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 มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไร
แอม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 
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เออเดี๋ยวด้านนี้ก็สบาย
เรื่องอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไร
โอเคเล่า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 
เล่าเลยเล่าตอนนี้
ไป
เล่า
ไปเล่าไม่ได้มันติดคอ
เล่าเลย
เดี๋ยว ขอเงยหน้าก่อนเลือดตกหัวเลือดตกหัว
เล่ามา
ฮะ
เล่ามา
ไม่มันไม่มีอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่มีอะไรเพราะว่าตอนแรกอะ แปรงฟันไปด้วยดีกว่า
คุณอย่าลีลาได้ไหม
ไม่ครับแปรงฟันไปด้วยมันจะได้เสร็จพร้อมกัน
ยุงน่ารักไหม ยุงน่ารักไหม
น้ำกูคงทนแล้วนะน้ำ โอ้
เล่าไม่เล่า จะเล่าไม่เล่า
อายุเท่าไหร่เนี่ย
จะเล่าไม่เล่าจะเล่าไม่เล่า
เดี๋ยวก่อนโอเค
จะเล่าไม่เล่าจะเล่าไม่เล่า
ไม่คือเรื่องของเรื่อง
เล่ามาเลย
เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับคิวไม่ต้องเล่าคิว
เออมันไม่เกี่ยวกับคิวเลย
จะเล่าไม่เล่าจะเล่าไม่เล่า จะเล่าไม่เล่า
โอเค
จะเล่าไม่เล่าจะเล่าไม่เล่า
อยากกระจีอยู่มันเล่าไม่ได้
เล่า
มันไม่เกี่ยวกับคิวหรอกเชื่อดิ
ผมให้โอกาส นั่นหัวจักรจี้ยาวนะ
ก็โอเคก็เราจะเล่า
หนึ่ง หนึ่ง
ไม่ ปล่อยก่อนดิ
ไม่
จะได้เล่าไง โอเค เล่าเลย เดี๋ยวก่อน โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เร็วเร็ว
มาฟังก่อน
เรา จะเล่า
โอเคเล่าแล้ว ใครมา
คุณอย่ามาเลี้ยงมากับผม
โอเคเล่า อย่าจี้เดี๋ยวมันไอ้นี่ ไม่คือแม็กมันมากระซิบข้างหู บอกว่า แม็กมันมากระซิบข้างหูบอกว่าแกล้งทำกระซิบแกล้งคิวกันพูดแค่นี้จริงๆถาม
ตลกอ่ะ คุณตลกกับผมอ่ะ
น้ำดิ
คุณตลกกับผมอ่ะ
ไม่แม็กเป็นคนเริ่มแม็กเป็นคนเริ่ม
ตลกกับผมอ่ะ
คิว เดี๋ยวข้าใจได้ เดี๋ยวก่อน พักก่อนขอหายใจแป๊บนึงขอหายใจแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนเอาหมดแล้วเหรอเอ็ม
นู่นคนเริ่มมาอยู่นู่น
ค่อยเคลียร์ทีละตัวไป
ก็ยังไม่จบเลย
มันถอดถุงเท้า
ยังไม่จบเลย
มันถอดถุงเท้าแล้ว โอ้ยเหนื่อย